เกี่ยวข้าววันสุดท้ายวันนี้วันแรกวันเกี่ยว ปีหน้าเกี่ยวกันใหม่ เขาเจ้าเอาข้าวจอด แล้วแล้วแหละเนาะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ลดแลกแจกแถม ใครมาใครได้ จะแจกเงินเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะแจกเท่าไหร่ โยกโยกโยก จะได้กันแล้วอยู่แล้วบ่ต้องรีบ หาโมงแรงกันแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม หลายผู้หลายคนก็อยากเห็นโมเมนต์นี้เนาะอยากเห็นคลิปนี้ วันนี้เราจัดให้ เยี่ยมเยี่ยม หัวไห่สุดท้ายแล้วหัวไห่สุดท้าย วันนี้น้องทำไม่อยู่ ลุงแรมไม่อยู่ จนสิเหยียบตีนกัน หลายโพดโพ ไม่ต้องเกี่ยวนะคะวันนี้ วันนี้วันเดียว วันสุดท้าย บรรยากาศดีลมเย็นๆ เว้ยเว้ย เว้ย แจกเงินแจกเงิน เงินขายข้าวของเรานะจ๊ะ ใครอยากได้ก็เต้นเอา วันนี้เราจะแจกเงินนะท่านผู้ชมเนาะ เงินใบพัน เงินใบพันเราไม่แจก เดี๋ยวเขาจะว่าอวดร่ำอวดรออวดรวยเก็บไว้ เงินใบร้อยเราไม่แจก เดี๋ยวเขาจะว่าอวดมั่งอวดมีเก็บไว้ เราจะแจกเงินแบงค์ยี่สิบ เพราะว่าเรามีแค่นี้ อันนี้คือเงินขายข้าว เต้นกันเมื่อยใส่สูจังสิได้ใบเขียว เต้นเต้น เต้นแจกแบงค์ร้อย ไปเต้นบดีแจกแบงค์เช้า ตายญี่ปุ่น เมื่อยอยากตายไม่เต้นตายญี่ปุ่น เดี๋ยวเกี่ยวตัดคอกัน โอ้เต้นทุกคน เอาเพลงขโมย น้องทำไม่อยู่นะคะวันนี้ เกี่ยวข้าววันสุดท้ายแจกเงินท่านผู้ชมแจกเงิน เงินขายข้าวของเรามาแจก โอ้ย พวกผู้เฒ่าพวกผู้เฒ่าเต้นบ่เป็นค่ะก็เลยแม่ จูงสร้างมาเต้นในสัว
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องหัวแซวกันมวนเสียงคนห้องหัวแซวกันมวนขบวนคืนงานเจ้าแต่งดอกเห็นแต่น้องเขาสู่เคียงขวัญตาสัมพันธ์รักปีลงเพียงนี้สุขีมันในสัมพันธ์มันแก่ในสายแน่นจงอยู่สู่เจ้ามังมี
ถึงใจยายมีแล้ว ท่านี้ มาเต้นแม่ไม่ใช่สร้างได้เงินหนี
ส่วนว่าพี่สู่พี่ทรมานนักละดวงใจเน่าในทนเอา
มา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  แจกเงิน
เพียงเขาเว้าคำขวัญน้องสั่งพอจะพังพามาให้งานนางมุนมีส่วนว่าพี่มันคิดพี่ตัวเด่นสติเป็นแล้วต้องนั่งคล้องใจไว้เลยมาให้มันเหลือใจคมคือเสียงสะอื้นจากอ้ายไว้พ้นในส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางขอไปทางบรรเทาถูกปีสายลมบาง
พอดเอาเงินพี่น้องพอดเอาเงิน
สุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ย เสียงตื่นจะคู่ผิดหวังนะชามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องพัน
เงินขายข้าวเงินขายข้าวมาแจก
ตาบานเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนคงสุขแสนดูดืน ไหมน้อว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นเหมือนคำชโย เสียงเขา ว่ามาเยอะวันเอ้ย
โอ้ยผ้าสิผ้ามันจักสู
เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า
มืดบ้านมืด
หยดน้ำสังที่เขาหลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออ จงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวไอ้มันพอตายทั้งคืนทั้งตัวไอ้มันพอตายทั้งคืนเยอะแต่น้ำมองไงหัวใจเด่นสั้นสายโศกที่ไรมีแต่ผิดบังผิดบ้านใจเองหายหากคงบ่มีใดถึงจังใดกาสิทนลงกันบ่ขอหันใจหวนน้ำร่วมที่ที่ทวนที่ทวนสมควรน้องผู้เดียวรักถึกเบี้ยวแง่เหี่ยวเอาเจ้าเขาผู้มาที่หลังได้ดังใจนางงูเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านให้สำราญเถิดน้องพี่ขอห้องสมพรเสียงอ่อนอ่อนจากพี่คนจริงฝากถึงหญิงคนสวยไว้เสียงมาต่อโชคดีนะบางอ่อนผู้ร่วมหมอนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีเป็นผู้แพ้รักยอมตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีก่อนนี้จากไกลใจดวงน้อยเป็นมวยน้องผ่านใจดวงน้อยเป็นมวยน้องผ่านรักประวานจุนจำเอาความซ้ำเต้าคืนมาสะอื่นมันบ่ซื่นดวงใจบ่มีไผเขารักเป็นผู้ของเอาแท้เป็นบ่แรงไว้ทาง
คนจน ในน้ำมน จึงไม่ละมอง เอา คนจน ไร เงินไปไรเงินไรทอง สาวสาวสาวเขาไม่มองว่าเฮาจน กระเป๋าแป้ คนคนคนรวยรวยเขาคงซื้อกะนังและด้วยเงินแสน เราเราเรามันคนจน คงไม่ได้ น้องเป็นละแฟน คนคนคนมีเงินเขาขี่กระรถเป็นรถแดง เราเราเรา ที่หลังคา ทำท้องนา มันน่า
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
ฝน ตก มาต้องไถนาไปทำนาหน้าดำงานจะหนักไม่หวั่นทำละตั้งวันละแต่เช้ายันค่ำถึงละจะเหนื่อยแค่ไหนทำเรื่อยไปก็ไม่เคยบ่นสักคำ
เจอกัน วันนี้เป็นวันสุดท้าย
โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเวรกรรม
อาจารย์
เกี่ยวข้าวปี
ไม่ทำละก็ไม่มีกิน
อ่า
โอ้โอ้โชคชะตาวาดวาสนาเฮาเกิดมาจน
เจ้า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 
คิด คิดขึ้นมา มีน้ำตา ไหลนาริ
เออ
จะมีมีมีสาวใด สนสนใจรักไม่สูญสิ้น
เจ้าเจ้า
ขอขอขอเป็นทาสเธอจะหาเธอ
โอเค โอเค
เพียงคนละดี
ครับนี่คือดาวบันดอนออดีเจเบรกแตกครับ โดยดีเจก้องป้องตื่นชัยชลาในตาโศกรูปล้อพ่อประมาณหัวล้านพ่อสมควรทำหน้าที่ทำการแสดงพี่น้องเอ้ย
แจกเงินแจกเงินวันสุดท้าย
ครับขอต้อนรับสู่ความสะใจขอต้อนรับสู่ขุมพลังวัยรุ่นเด็กแนวเด็กอินเทลแบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับณบัดนี้ความมันหลุดโลก
เด็กแนวเด็กแนว
เริ่มกันแล้วมาเข้ามาเต้นเข้ามาให้ขึ้นมามีลีลาเรือรับประทานเส้นโลด
โอ้โชคชะตาโอลาวาสนาเฮาเกิดมาจน
โดดเข้ามาเลย เจ้าเจ้า
เต้นตากแดดพี่น้อง
คิดคิด คิดขึ้นมา
กระซ้างดอกเลี้ยวเลี้ยวเข่า
น้ำตา
เอ
แล้ว
อ
มันไหลนารี จะมีมีมีสาวใด
สาวใด
สนสนใจหากไม่สูญสิ้น
ใจรักไม่
ขอขอขอเป็นทาสเธอ
จะ
จะหาเธอ
จะจะ
เพียงคนละดี
ครับจากนี้เป็นต้นไปครับ เป็นชั่วโมงของการส่ายสะโพกโยกบันดากกันครับ
พี่น้อง อยากเห็นทุกคนมีความสุข
ดีเจก้องบ้องตื่นครับ ยินดีต้อนรับเด็กแนวเด็กอินเทลทุกคนครับ
หลายกูหลายคนก็เรียกมา เรียกร้องมาอยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้
เชิญมาเติมกันให้เต็มกับความมันสนั่นฟออ่ะ
วันนี้บ่าวหมีจัดให้เนาะหวังว่าจะไม่ดราม่าเพราะเงินทั้งหมดเป็นเงินของเราเองนะจ๊ะ
บ่ต้องอายนะครับบ่ต้องอาย
อยากเห็นทุกคนมีความสุข
งัดทางงามๆแบบว่าโลด
ปีหน้าเจอกันใหม่เกี่ยวข้าว ปีนี้หมดแค่นี้
จ้า
เกี่ยวข้าวมือสุดท้ายพี่น้อง
ความมันบ่เคยปราณีผู้ใดครับ
ผมเป็นคนจริงหากจริงนะแม่คุณเชื่อไหมเนื้ออุ่นรักคุณหลงคุณและไม่เคยเปลี่ยนใจ
จ้า
ตราบชั่วชีวาชั่วฟ้าและดินสลาย
โอ้
ตราบชั่วชีวาชั่วฟ้าและดินสลายหากที่ยังไม่คลายไม่ไหวหาคุณข้างใคร
พระเจ้า
หากจริงนะแม่นางหญิงใดร้อยบางนอก แม่นางคงไม่ปันไป จะร่ำจะรวยจะสวยมีเงินเท่าไร
จะจะ
จะร่ำจะรวยจะสวยมีเงินเท่าไร
จะ
สุดท้ายแจกรอบสุดท้ายมีแจกอีกรอบ
ผมไม่เคยสนใจ เชื่อไหมว่าคุณแน่นอนหัวใจระบมอกผมนั้นคงระเบิดแน่แล้วถ้าผมไม่เปิดหัวใจให้รู้เสียก่อนเพราะผมหักคุณเชื่อคุณเถิดนะงามงอนเชื่อคนยาโสธรหักบ้านดอนคงไม่จำใจ
จะ โยกเข้าไปครับ โยกเข้าไปโยกเข้าไป
หากจริงนะแม่คุณช่วยคิดทำบุญการุณรักแฟนคนใหม่ เจ้าช่อมาลีช่วยคิดปราณีเยื่อใย เจ้าช่อมาลีช่วยคิดปราณีเยื่อใย แม้นคุณยังสนใจ
เออ
จะไม่หาใครอีกเลยจะไม่หาใครอีกเลย
เอาครับผู้ใดหูโตเจ้าของเป็นเด็กแนวครับโซ่โตนะครับโซ่โตนะ เอาใครเป็นเด็กอินเทลวันนี้เด็กอินเทลมีบ่ครับมีอัปเปล่าเด็กอินเทลขอเสียงหน่อย คืนนี้ดิ้นกันให้สุดๆนะครับบ่ต้องเกรงใจกันบ่มีไผครับมีแต่คนกันเองบ้านเฮาทั้งนั้นครับพนักพนัก
หากจริงนะแม่คุณช่วยคิดทำบุญการุณรักแฟนคนใหม่
เช
เจ้าช่อมาลีช่วยคิดปราณีเยื่อใย
เออจะชอมาลี
เจ้าช่อมาลีช่วยคิดปราณีเยื่อใย
ใหญ่
แฟนคุณยังสนใจจะไม่หาใครอีกเลยจะไม่หาใครอีกเลย
จะไม่ฮักใครอีกเลย
จะไม่หาใครอีก
ครับดาวบันดอนออนดีเจเบรกแตกครับ เอ็ม ดี เทปสร้างสรรค์ความมันมัน เอาผู้ใดยังโสดครับนั่งอยู่มุมใดครับเอา ทางใดครับผู้ใดที่โสดหูโตโสดยกมือขึ้นโซ่โตกันจังน้อยนะนะ
จากน้องไปเพียงสองสามวันเมื่อห่างจอมควันฝันเห็นทุกคืนเมื่อยามจะนอนที่กอดหมอนสะอื้นฝันเห็นน้องทุกคืนคิดถึงน้ำชื่นน้ำตาเปียงหมอน
แล้วเอาแล้วพี่น้อง
จอมอพี่ที่ส่งให้น้องไม่ได้ใส่ซองขอรีบส่งบังอ่อน ถ้าได้รับแล้วจงอ่านถ้อยคำดูก่อนอย่าเพิ่งฉีกเขียนเป็นตอนอ่านดูเสีย
ทีมครอบครัวบางอ่อนพี่น้อง
โอ้โห
ก่อนเราอย่าเพิ่งทำลาย
จ๋า
มันเหลือเกิน
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
น้องคิดถึงพี่บางหรือเปล่า
มันพยะค่ะ
พี่รอฟังข่าวคนสวยจะตอบจดหมาย
ดูครอบครัวเราเป็นตัวอย่าง เวลากินเราก็กิน
คอยแล้วคอยแล้วคอยเจ้าหลายวันยังได้
เวลาทำเราก็ทำ
พอเราไม่เห็นจดหมายอยากฆ่าตัวตายให้น้องเห็นใจ
เวลาเรามีตังค์ก็แบ่งกันใช้
เจ้าคงมีแฟนใหม่ควงแขน น้องคงลืมแฟนคนเก่าที่เคยเอาใจ ลืมจดหมายน้อยเขียนจากบ้านดงพงไพร ลืมไอ้หนุ่มห่างไกลส่งต่อมาไปไม่เห็นตอบมา
เอาครับผู้ที่ดิ้นอยู่ในฟอหรือที่นั่งอยู่ด้านนอกนะครับผู้ใดครับมีผู้ใดนะครับที่อายุยังบ่ทันฮอดยี่สิบสามบ่เกินยี่สิบสาม ส่งเสียงดังๆกันนะครับ